สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินในชุมชนนะครับชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะครับคลอง8ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ย เราแบ่งแปลงไว้แล้วนะครับแปลงละ 48.9 ตารางวานะครับ 48.9 ตารางวาหน้ากว้างติดถนนนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ย12 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 15 เมตรนะครับที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันและคุยกันรายละเอียดกันนะครับแปลงละ 48.9 ตารางวานะครับเริ่มต้นราคาที่ 690,000 บาทนะครับ 690,000 บาทนิดๆถึง 750,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นสนใจทักมา inbox มานะครับเหมาะมากนะครับสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับสร้าง จะโกดังเล็กๆก็ได้นะครับทำธุรกิจยังได้นะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เสาไฟนะครับเสาไฟด้านหลังลิบๆเนี่ยนะครับนี่นะครับพร้อมนะครับ ไฟผ่านหน้าที่นะครับทุกแปลงแล้วนะครับ7แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับสดผ่อนคุยกันรายละเอียดสนใจทักมา inbox มานะครับ ถ้าท่านสดแจ้งเราล่วงหน้า พร้อมนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับเงื่อนไขง่ายๆชิวๆวางดาวเพียง 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ทันทีวางดาวเพียง 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ทันทีแปลงละ 48.9 ตารางวานะครับแล้วก็ผ่อนกับทางเราได้นะครับผ่อนกับทางเราได้60 เดือน 60 งวดเลยนะครับมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยทักมา inbox มาครับรุ่งครับจัดให้นะครับแล้วก็สดก็แจ้งมานะครับโฉนด หลักเขตบอกเรียบร้อยนะครับที่ท่านเห็นตามเสาเนี่ยครับ หน้ากว้าง 12 เมตรนะครับและลึก 15 เมตรนะครับนี่นะครับที่ดินพร้อมมากนะครับอยู่ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 18 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งขาเข้านะครับหรือว่า วิ่งรังสิตนครนายกเนี่ยไปหาทางยูเทิร์นกมที่ 18 19 นะครับแล้วก็เข้าตรงหมู่บ้านเจริญลาภ5นะครับข้ามสะพานเจริญลาภ5แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็สังเกต เลี้ยวซ้ายมา50 เมตรสังเกตชุมชน ชุมชนหลักทรัพย์ธานีแล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ800 เมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ 690,000 บาทนะครับเริ่มต้นแล้วก็ แปลงแรกเนี่ยก็ 750,000 บาทนะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยชุมชนหลักทรัพย์ธานีคลอง8ธัญบุรีปทุมธานีนะครับสดผ่อนคุยกันนะครับยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขรุ่งครับจัดให้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159และก็ เพจ Facebook นะครับที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันแปลงเล็กแปลงน้อยแบบนี้หายากในราคานี้และเงื่อนไขพิเศษแบบนี้สดผ่อนคุยกันนะครับทักมา inbox มาได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับ